วันนี้ก็อยากจะเอารีวิวหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่จังหวัดทางภาคใต้นะครับ เป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับ มาระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีละนะครับ ก็มีอาการมึนหัวนะครับ แล้วก็มีอาการชาทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยบอกว่าไปทานยาโรงพยาบาลแล้วก็ทำกายภาพอยู่นะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาทานสารอาหารเรานะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ พี่เขาก็พิมพ์มาบอกว่ามันดีขึ้นจริงๆครับ ผมเองต้องขอขอบคุณมากๆเลยเนี่ยไปตรวจมาแล้วนะครับ กระดูกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้สำหรับใครที่เราไปฟื้นฟูหรือว่าดูแลมาหลายอย่างแล้ว แล้วเราก็เริ่มท้อใช่ไหมครับว่าแบบมันไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับ กินของตามอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เยอะก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย หลักง่ายๆเลยครับว่าถ้าเกิดเรากินมาเยอะแล้วมันไม่ดีขึ้น ก็แปลว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนั้นเนี่ยครับมันไม่ได้ตรงกับอาการที่เราเป็นซะทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีสารอาหารสองตัวนะครับที่เราสกัดขึ้นมาเพื่อเป็นการฟื้นฟูอย่างตรงจุดที่สุดเลยนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นโปรตีโอไกลแคนนะครับ ตัวนี้เป็นสารที่นำเข้านะครับได้ trademark จากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งโปรตีโอไกลแคนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของคอนไดติน คอนไดตินเป็นองค์ประกอบของกระดูกอ่อน ถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าสารตัวนี้เวลากินเข้าไปอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มันจะไปกระตุ้นการเกิดกระบวนการสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งนั่นแปลว่าเราไม่ต้องเสี่ยงที่จะผ่าตัด เพราะว่ากระดูกอ่อนเราจะเกิดการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ บางคนบอกว่าเราอายุเยอะแล้วมันจะฟื้นฟูได้หรอ ฟื้นฟูได้ครับ แต่ให้เวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันอย่างที่บอก รับทานอย่างต่อเนื่อง วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ส่วนมากเวลาคนไข้ที่เป็นกระดูกทับเส้นมักจะมีอาการปวดร้าวตามแขนตามขานะครับอาการปวดร้าวแล้วเกิดอาการชาเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นประสาทเสียหาย ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะเกิดอาการแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเพราะฉะนั้นให้กินตัวนี้วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนเหมือนกันตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูเส้นประสาททั้งระบบเลยตั้งแต่เส้นประสาทในสมองเส้นประสาทที่ไขสันหลังอาการชาจะเบาลงตั้งแต่เดือนแรกนะครับคราวนี้สำหรับท่านใดที่มีอาการดังกล่าวอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกเอวเสื่อมกดทับเส้นประสาททักเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้นะครับเราขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโรคประจำตัวหรือว่าเกี่ยวกับอาการที่คุณเป็นอยู่นะฮะจะได้จัดสารอาหารที่ดูแลให้ตรงจุดมากที่สุดนะครับโทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยครับ